นมัสการจ้ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
จ้ะเป็นจังไดเห็นปู่เงียบๆโอ้ยปู่ว่างบ่นอสันดอก
มันนั่นงานนั่นยังงานบุญเดือนสามนะ
ค่ะก็สิมาตามต่อตัวเลขตัวปู่
เขาจะเรียกวิ่งเนาะมันนะ
แม่นจ้ะปู่ก็
เนี่ย
ถือว่าเลขเดินดีตลอดปีก็ยังเดินอยู่เด้อปู่
เออสุด แมน เลขวิ่งเขาก็ให้ศูนย์กับหนึ่งหาใส่รอดเนาะท่าน
อืม แม่นจ้ะ
จับว่าเขา
มันก็ออกศูนย์ศูนย์เด้ปู่
งานศูนย์ศูนย์กับอันหาหนึ่งเขาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยมัน
หาหนึ่ง แม่นค่ะปู่แต่เสียดายเนาะหกหนึ่งเนาะออกหาหนึ่งเนาะปู่
เลขวิ่ง มันตัวเก่าแหละ มันก็
อืม
มีหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแหละเอาแล้วหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะพอมันออกแล้ว
จ้า หาหนึ่ง แม่นเจ้าค่ะมันออกดูแม่ปู่ออกงวดเว้นงวด บ่เป็นหยัง
เอาวันนี้เอาเดี๋ยวปู่เสียวเลขสามสูตรใส่ตารางให้เนาะ
จ้า ค่ะค่ะปู่จ้า
เอาแบบไหม แหละค่าค่าปูอัน บ่มักปูจับให้ก็ไปจับเอานะ
จ้าค่ะปู่ในตารางเป็นบ่ปู่
แม่เลขในตารางอืม
ค่ะค่ะปู่ตามตัว
คือ เอ่อสูตรหนึ่งน่ะ
จ้า
เก้ากับศูนย์
สูตรหนึ่งนี่เก้ากับศูนย์เด้อสิตีตารางให้เนาะปู่
แม่นตารางกรอบหกเหลี่ยมแหละ
จ้า จ้า
สูตรที่สองนั่นสองกับสาม
สูตรที่สองสองกับสามจ้า
สูตรที่สามนั่นสี่กับห้า
สูตรที่สามสี่กับห้าจ้า
คือเลขนี้มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณน่ะเนี่ยเนี่ยคือ อย่างน้อยนะสูตรละตัวมันมานะสูตรละตัวนะ
อืม ค่ะปู่
อืม แล้วปูสีเด่นให้นะ
จ้า
สูตรสูตรมึงก้อนนั่นที่ศูนย์กับหนึ่งวันนี้มันมาเก้ากับศูนย์
ค่ะปู่
นั่นแหละมันไปได้บนล่าง
อืม ค่ะ
เลขวิ่งเลขวิ่งนะเก้ากับศูนย์
จ้า ปู่ให้วิ่ง
นั่นแหละติดไว้
จ้า
นั่นแหละ คือเขาจับเอาสองตัวเป็นเกณฑ์ก็ได้เออ
เก้า ค่ะปู่
ถ้ามักเอ่อถ้าผู้ใดมัก นั่นก็ในตารางก็จับศูนย์ศูนย์สามหรือศูนย์เก้าก็ได้เออมากันได้มีศูนย์เก้า
จ้า ค่ะปู่ อืม
นั่นแหละถ้าบ่นั่นก็ มักหาสามก็ได้เออห้าสาม
จ้า
อืม สามสี่สองไปก็ได้นะคือสูตรสูตรละตัว
ค่ะ
อืมคือบทล่างเลขเลขได้หนีละมันมีบทล่างอืม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวว่าปูจับนะเด้ออัน ปูจับให้ ปูเจียวศูนย์
จ้า
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
แล้วก็ห้าสามอืม
ห้าสามจ้า
แมนแล้วก็เรียกกันลักเก้านะอันนี้ลักศูนย์เนาะลักศูนย์กับในตาราง
จ้า ค่ะ
ลักเก้าปูสิให้ ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
กับห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
คือ
อืม
ไอ้นี่หาเจ็ดเก้านี่เออซับเอาซับเอาตัวนี้นะปูจับเก้านะจับเก้า
อืม ค่ะ ค่ะปู่
นั่นแหละตัวห้าเจ็ดเก้าให้เน้นบนไว้เออ
จ้า
หลักศูนย์น่ะเน้นล่างนะ
ศูนย์นี่เน้นล่างเนาะปู่เนาะ
แมน
อืม ค่ะ ปู่ปู่เน้นให้อ่าล่างนี่ตัวใดเจ้าค่ะ อ่า
ศูนย์ศูนย์สามกับห้าสาม
ศูนย์สามกับห้าสามโอ้
แมนสองคู่นั่นแหละ
อืม แสดงว่าเลขศูนย์นี่ยังสิเหลือเนาะปู่มันออกศูนย์ศูนย์มันยังมีอีกตัวหนึ่งเหลือ คงเหลือ
มันก็จักเหลือบ่เหลือแล้วอันโอในตารางนะจับเป็นตารางในสูตรสูตรมาสั้นจับตามสูตรมันสีเด่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ จ้า จ้าปู่อืม แต่ว่ากะ
เลขเลขบนเลขบนปูนั่นอันสูตรอื่นเนาะสูตรเลขตัวเดียวมันมีหามีเจ็ดมีเก้า
อืม ค่ะปู่
เลขบนนั่นแหละ
มันก็เลยได้หาเจ็ดเก้านี่แม่นบ่ปู่
เลขบนเนี่ย เดินปูได้จับใส่กันเลยนะได้จับใส่ตารางพร้อมนั่นแหละ
จ้า อืม ค่ะปู่
มีห้ามีเจ็ดมีเก้านี่สามสามตัวนี่เป็นตัวเด่น
จ้า
นะ
ปู่ปู่เลยจับเป็นสามตัวเลยห้าเจ็ดเก้า
งานให้ซับบอลอย่างนี้
อ๋อ ค่ะปู่จ้า แล้วเลขขยันเดินเดปู่
หนึ่งสามเก้าเก้าแหละให้มันลดกันเปลี่ยนนะ
อืม ค่ะ อันนี้เดินดีตลอดปีเนาะ ขยันเดินอีหลีเนาะปู่ยังบ่หลุดเด้อ
แม่มัน อันละ
จ้า
อ่าคำนวณข้ามปีนะคำนวณเบิ่งมันจะเข่าบ่นะอันละ
อื ม
เดินไว้เก้าละหนึ่งสามเก้าอืม
จ้า คือบนรางเนาะที่เลขขยันเดินนี่
แมนแมนเลขขยันนะเลขแนวเลขขยัน
จ้า
จำปี
อืม
อ่ายังกับบนแนวมานอนนะแต่เลขความฝันเด้อปูปูฝันนี่มันเนี่ย
แม่นอยู่ จ้า จ้า
เดี๋ยวก็ฝันฟัง
ค่ะปู่
ปูฝันเห็นนั่นคือไปยามเบ็ดมันเบ็ดเบ็ดคันที่เขาจะใส่นะเออเห็นเห็นมันอันดิ้นนะดิ้นดิ้นดิ้นก็เลยไปจับเบ็ดขึ้นมาเบ็ดเบ็ดบนเบ็ดเบ็ดตกปลานี่เบ็ดเบ็ดที่ใส่นะเออเบ็ดลังกอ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 งนะ
จ้า ค่ะ จ้าค่ะปู่
เบ็ดคันนะนั่นแหละปูปูเลยเก็บปลาดึงขึ้นมามันเป็นปลาปลาหมอนะปลาหมอเลยสักไว้กันแค่นะ
จ้า จ้า
นี่เก็บปลาตัวนี้อืมต้อยเบ็ดไปเก็บเก็บปลาเอาไว้จับไปข้างในแบบมือถึงน้ำมันอุติ่งเต็มอันจับอันนั้นมันมือปูนี่แม่ปิงน้อยๆนะปิงปิง้เข็มนะนั่นแหละ
โอ ปิ้งเข็มมันบ่จ้ะปู่
แม่น
อืม จ้า
คือฝันแบบนี้มันมันฝันแปลกนะบ่ใครอ่ะนั่นถ้าเคยเคยฝันนั่นปูว่ามันนั่นถ้าเห็นเบ็ดนั่นเบ็ดเบ็ดมันมันจับมีหกเด้มันน่ะบ่บ่เขาเรียกสูตรเท่าดอก
ค่ะปู่
อืม
อืม
อืมถ้าเรียกฝันเนี่ย
จ้า
ปุ๊บปูไปว่ามักอันเอียงล่ะ มีแปดมีหกมีเจ็ดถ้าเลขเลขของฝันน่ะ
จ้า
เออปิงปูก็ว่าปิงแปดมันบ่
จ้า
อืมแล้วก็พอปิงปิงน้อยเออแล้วก็เบ็ดเนี่ยปูฝันเห็นเบ็ดมันเป็นหก
จ้าปู่
มันคือมันหลังกองนะแล้วก็ปลาปลาหมอนี่ย่านมันเป็นนั่นตัวใหญ่เด้แต่ว่าปูเลยว่ามันสิเป็นเจ็ดอ่ะคือหกเจ็ดนะแปดหกเจ็ดนี่นะ
ค่ะ โอ้ ปู่สิตีเป็นแปดหกเจ็ดแม่นบ่ปู่
แม่น
อืม
คือเอาเขียนลงไว้นะแปดแปดหกเจ็ดนะนั่นแหละอันนี้เลขของฝัน
จ้า อันนี้เลขความฝันเนาะแปดหกเจ็ดเนาะปู่
แม่นเอาไว้จากสุดนั่นแหละ
ตีฝัน จ้า โอ้ ปิงอันเกาะเต็มมือนี่บ่เลือดแม่นบ่ปู่เกาะซื่อๆบ่ได้กัดบ่ได้หยัง
มันดึงจับบอกเลยเอาเมื่อนึงจับบอกมาจับจับออกแล้วก็ยังมีคือเก่านะเดี๋ยวนะ
อืม อืม อ้าวบ่แม่นสิหมานซะติล่ะปู่บ่แม่นบ่แม่นหมานแล้วบ่ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่แม่นหมานแล้วบ่คันว่าจั่งซั้น
ยังปีไม่น้อย นะ อะไรก่อน มันบอนชื่อ
อืม จ้า ถือว่าฝันดีเดะนี่ปู่
จับ อ่านแหละแต่ว่าฝันฝันแบบนี้มันกับแปลกมันบ่เคยนะนะแต่ว่าถ้าฝันเห็นเบ็ดมันมันมีหกเด็ดเออ
จ้า
เลขนะ
ค่ะ อืม
หกนี่บ่เป็นหกแปดหกเจ็ดเลขพศที่ว่าเจ็ดอยู่เนี่ยอืม
อืม จ้าแต่แต่
แต่เขาฝันนอกจากที่เป็นอย่างอื่นนะ
จ้า แต่ปู่ตีเป็นให้เลขเรียงเนาะแปดหกเจ็ด
เออ
เจ็ดหกแปดนี่ล่ะ สลับกันเอานี่ได้นี่
แมนแมนคือให้ยั่งให้ยั่งหกเป็นเกณฑ์แต่แต่เขาฝันเนี่ย
อืม จ้า
เออคือจับจับนั่นก็คือจับหกหกเจ็ดหกแปดเท่านี้ละอันนี้
อืม จ้า จ้า ค่ะก็แต่ปู่จับให้สามตัวแปดหกเจ็ดเนาะให้ตัดเลนเอาเนาะปู่เลขฝันนี่
แมน แมนแมนแมนอันนี้เรียกฝัน
อืม จ้าก็ถือว่าฝันดี
ตามมันเคยมันเคยเป็นอยู่เด้นะ
แม่นเจ้าค่ะ เอาหยิบยกเอาแนวทางเนาะสูตรหวยคำนวณกับเลขฝันให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะปู่แบ่งปันเป็นแนวทางคือเก่า
แมน แมนบางทีก็เรียกเรียกคำนวณนี่เขา
จ้า
ล้างอืมเรียกฝันเขาบนก็บอกว่าถูกนะมันทีเนี่ยเนี่ยคือเรียกเรียกในตารางเขานี่มันจะมาคู่หนึ่งอะนะพยายามให้คิดไว้อืม
มา จ้ามาให้เห็นคักๆเนาะปู่
แต่ว่าใช่แหละเออจักสิมาตัวใด
ค่ะค่ะ
ถ้าปูเด่นนั่นคือศูนย์มันเด่นศูนย์กับเก้าแหละ
จ้าวิ่งวิ่งศูนย์กับเก้าบนล่างกับเด่นศูนย์กับเก้านี่ล่ะมาแรงเนาะปู่
นั่นแหละ แม่น
ค่ะ
ศูนย์ก็มาในตารางเขาก็มีถ้าศูนย์มากก็มาศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้านี่แหละ
ค่ะ
เออ
อืมค่ะปู่
คือจะเป็นตารางนะ
จ้าปู่
แล้วก็เด่นกับศูนย์สามเป็นอย่างเพราะว่ามันเป็นเลขขยันเฮาอะนะหนึ่งสามเก้ามันบ่
จ้า ค่ะปู่
เขาก็เลยเอาเอาศูนย์จับเซสามเซเก้านี่มันสิเหลือสองคู่เก้าแหละอืม
จ้า อืม ค่ะ จับตาเลขขยันเดิน
แล้วถ้า แม่นแล้วก็หานี่เออหามันนั่นหากับสี่เขาก็จับเซสามอืมเพราะว่าเลขขยันเขาเนี่ยคือหาสามเขาเลยจับให้หาสามตัวเดียวอืม
ค่ะปู่อืมจ้ะเลขสวยเลขสวย
คือปูที่ ผู้ปูที่เก็บเลขขยันไปอยู่เด้เออก็หนึ่งสามเก้าบ่เออปูลงตารางนี่คือจับจับไม่หนีนะมันมีสามมีเก้าแล้วเขาเอาจับนี่นี่เซใส่สามกับเก้านะ
จ้า ค่ะปู่อืม
อืม นั่นแหละ
จ้ะจ้ะเอาเอากันสั่นได้ยินได้ฟังได้ฟ้าวไปหาคันปู่ฝันดีหรือฝันย้ำจังไดโค้งสุดท้ายทักทายมาเด้อปู่เดี๋ยวสิโทรหาเด้อ
อ่าตามนั้นยอมตามนั้นอ่าเจ้าสอนมัน
จ้าจ้า สาธุสาธุจ้านมัสการจ้ะปู่
อ่า อ่าสาธุสาธุสาธุ